โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายไทยยุโรปกันอย่างทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ อินฟินิตี้แบงค์ นะครับวันนี้พี่อยู่กับนี่ครับรถ Fortuner พี่นะครับผมพอดีพี่ซื้อให้คุณแม่พี่รวยไง ซื้อให้คุณแม่เมื่อประมาณ17 ปีที่แล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้พี่จะไปซื้ออะไร ใส่ บักเขียวอี นะรู้จักแล้วยังเขียวอีอะเขียวอีอะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นดำปีอยู่เลย <laughs> ก็ยังเป็นเศษเหล็กข้างขยะอยู่นะครับก็กำลังจะปั้นขึ้นมาซึ่งพี่ตั้งชื่อว่าเขียวอีนะครับก็ไม่มีบักไม่มีน้องเลยเรียกเขียวอีเฉยๆเลยนะครับผมก็ นั่นแหละแต่ว่า หลายๆคนอ่ะชอบบอกพี่ว่าพี่ชุดหน้าขอเทพๆคือแบบตังค์พี่ก็ไม่ได้เยอะแต่พี่ก็อยากจะขอไปเลือกอะไรก่อนละกันเพราะเดี๋ยวอะไรก็ในขอนแก่นจริงๆมันมีหลายร้านแต่ว่า ขอเลือกซื้อร้านเท่าแก่น้อยแล้วกันเพราะว่าร้านเท่าแก่น้อยเนี่ย เราอยู่ใกล้ไงใช่ไหมยักษ์แล้วก็นั่นแหละมันก็คือแบบ กูกดเงินมา 20,000 อ่ะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าครับทุกคนเพราะว่า พี่แบบชอบอะไรเทพๆอ่ะเนี่ยเพราะรถคันนี้พี่ตั้งใจไว้แล้วว่าพี่จะเป็นนัมเบอร์วันแห่งวงการไฟเลี้ยวบังลม125แล้วก็หัวเถิกหัวแถกอะไรมาให้หมดอ่ะ ขอแค่อยู่ใน125พี่จะทำให้มันเป็นฝันร้ายของ300 X Max เลย คิดเอากัน KR เคยบ้าแบบโดนนั่งแดกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าไม่เคยเดี๋ยวรอดูนะครับผมพี่จัดแน่นอนแต่ว่าสเต็ปเครื่องตอนนี้จะทำอะไรยังไม่ได้บอกผมยังไม่บอกสเต็ปแต่ว่า
Okay.
ผมทำเครื่องแน่นอนเพราะตอนนี้เรากำลังรื้อแล้วนะครับเท่ากับว่าเดี๋ยววันนี้พี่จะมาจัดอะไรให้เขียวอีนะครับก็เดี๋ยวยังไงต้องรอดูว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าคือก็อย่างที่บอกงบ 20,000 จะได้อะไรบ้างนะครับก็คือ ทุกคนอ่ะจะคอมเมนต์ไว้หมดแล้วแหละนะครับในส่วนของตรงนี้ว่าอยากให้พี่แต่งอะไรบ้างพี่ก็จะทำตามคอมเมนต์ของทุกคนแต่แล้วยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเท่าแก่น้อยอะไรเลยดีกว่านะครับซึ่งเป็นร้านน้องชายของพี่เองอันนี้คือไม่ได้ค่าโปรโมทไม่ได้ค่านำเสนอก็คือเอาง่ายๆคือพูดคุยง่ายพี่โทรสั่งอะไรปั๊บเขาจัดให้พี่บอกเฮ้ยเดี๋ยววันนี้พี่จะไปดูอะไรนะเข้ามาเลยพี่ยินดีต้อนรับอย่างดีเลยอะไรอย่างเงี้ยส่วนน้องๆที่เม้นว่าไล่น็อตทั้งคันอยากได้น็อตนคมก็เดี๋ยวพี่ขอไปดูกันแล้วกันนะว่าร้านน้องชายของพี่เนี่ยจะมีของหรือเปล่านะครับทุกคนป่ะ
Okay.
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดวาร์ปไปเจอกันที่หน้าร้านของ เท่าแก่น้อยกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเฮ้ยเสียงกันอีกแล้ว โอเคครับสำหรับตอนนี้เราก็มาถึงร้านเท่าแก่น้อยนะครับอันอาจจะมืดๆหน่อยนะแล้วก็เสียงอาจจะก้องนิดนึงนะครับพี่ได้มาเลือกอะไรไว้แล้ว เป็นเฮีย ไม่มีอะไรมากครับนี่ครับพี่ได้เลือกอะไร list รายการไว้แต่พี่ไม่บอกราคาก็จะมีไม่บอก
ดูเอา
นี่มาดูของพี่อยู่นี่นี่ครับพี่ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับก็คือเอาง่ายๆเนี่ยพี่เนี่ยแบบพี่รวยอ่ะ คือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะได้เงินมาเราก็ต้องมาจัดให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่าพี่ต้องบอกเลยว่าเวฟคันนี้กูแบบเชื่อกูลงทุนจริงนะกูแบบทุ่มจริง
หมดเป็นแสนแล้วเนี่ย
แค่ชุดหน้าเนี่ยก็รู้เรื่องแล้วแล้วไม่รู้ราคาเครื่องด้วย
ปาไป20,000แล้วเนี่ยไอ้เจ้า
เดี๋ยวพี่จะพาดูเลยสิ่งที่พี่เอาเลยคืออันนี้ครับเป็นปั๊มบนเบมโบ เห็นไหม ฐานดำแท้แท้นะครับอันนี้จะราคาอยู่ประมาณ 3-4 พันอะประมาณนี้เดี๋ยวดูก่อน
4,000มา4,000 นิด
ปั๊ม ฐานดำประมาณ 4,000 นะประมาณนี้รวมขนส่งรวมอะไรนะครับในประมาณนี้หลายๆคนจะมองว่าทำไมเสียงพี่แบงค์หายไปไอ้เหี้ยที่พาติดเหล้าติดยานะครับก็ขออภัยด้วยเรื่องเสียง
โควิด-19
กันเพราะว่ามันไม่ชอบแอลกอฮอล์เราเลยต้องกินแอลกอฮอล์แต่ว่ากินเยอะไปเสียงหายเลย
แนะนำข้างหลังฉีด
อันนี้จริงๆก็อยากจะฉีดอยู่เนี่ย
สเปรย์ฉีดปาก สเปรย์ฉีดปากโอ๊ย
อุ้ย อุ้ย นี่ครับชิ้นแรกนะครับเป็นปั๊มฐานดำนะครับฐานดำนี่ เอาวางไว้นี่ ชิ้นที่สองนะครับเอามันแถมอันนี้กระปุกแถมมาให้กับปั๊มฐานดำเนี่ยมันจะแถมกันมาอย่างนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวของใครไม่รู้ชิ้นที่สองนะครับคือสายเป็นสายถักเอิญแท้หัวเอิญแท้ดูใกล้ๆมันจะเขียนว่าเอิญเลยตรงนี้ เป็นหัวเอิญแท้แล้วก็ด้านนี้ก็เอิญถามว่าทำไมต้องใส่สายถักทำไมไม่ใส่สายเดิมหนึ่งสายถักดูครับข้างในเนี่ยมันจะเป็นเหล็กดูดีๆมันจะเป็นเหล็กข้างใน
Okay.
แล้วก็มีชุดนี้บีบอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะทนแรงดันสูงมากแล้วก็ทนความร้อนมันจะไม่รั่วพูดง่ายๆมันจะไม่รั่วนะครับแล้วตรงนี้ก็บีบ fitting น้องๆก็จะมีคนถามว่าพี่แบงค์ทำไมถึงไม่ใส่สายปลดคือเวลาสายปลดถามว่าดีไหมดีข้อดีมันคือมันปลดง่าย service ง่ายแต่ถามว่ามึงจะปลดทำไมอ่ะมึงจะ service อะไรเราไม่ใช่รถ circuit เราไม่ใช่รถ drag ที่แบบจะได้ถอดบ่อยๆนู่นนี่นั่นเป็นรถใช้งานไม่ต้องใช้เพราะว่าถ้าเราถอดเล่นบ่อยๆมันจะทำให้ O-ring สึกต่อให้ของแท้ก็สึกนะครับแล้วต่อไปน้ำมันเบรกก็จะรั่วเพราะฉะนั้นพี่จะไม่ใช้พี่จะเป็นแบบนี้เลยสายนี้อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนี่มันเขียนว่า 2,000 กว่าบาทนะครับประมาณ 2,000 กว่าบาทนี่ ชิ้นต่อไป นี่ครับ หลายๆคนก็จะรู้อยู่แล้วปั๊มปักข้างนะครับปักข้างเดี๋ยวพี่จะเอาอีกอันนึงให้ดูมันอีกอันนึงเนี่ยจะเป็น4 pot 4 pot เดี๋ยวพี่เอาให้ดูอันนี้คือเป็นตู้ในตู้ที่ของแท้หมดนะครับในตู้ที่ของแท้หมดนี่ อีกอันนึงจะคือ4 pot อย่างนี้นี่4 pot อันนี้ของแท้เหมือนกันนะครับ4 pot แต่ถามว่าทำไมพี่แบงค์ถึงไม่ใส่4 pot ในความรู้สึกอะคือถ้ามันอยู่ใน KR มันใช่แต่พอมันมาอยู่ในเวฟเนี่ยไอ้เชี่ยมันใหญ่
มันใหญ่ไป
มันเทอะทะแล้วรถเราน้ำหนักไม่ได้เหมือน KR ที่แบบว่าต้องโหลดขนาดนั้นสมมติว่าถ้ามึงใส่ปั๊มนี้มึงกระแทกแรงไปนิดเดียวมีหลังยกเลยนะ พี่ก็เลยเลือกเป็นตัวนี้นะครับนี่ เป็นปั๊มปากข้างโลโก้แดงนะครับก็ ปากข้างโลโก้แดงราคาอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นน็อตนะครับมีน็อตด้วยนะครับก็คือแต่จริงๆต้องเอาพวกทองแดงมาใส่ด้วย
ทองแดง กันน้ำมัน
6,000 บาทนะครับก็ถามว่าแค่2ชิ้นนี้ครับ
หมื่น
หมื่นแล้ว หมื่นนะครับก็เท่ากับว่านี่ครับ ได้มา3ชิ้นเห็นไหม3ชิ้นแล้วทุกคน
โอเค
ผ้าเบรกใหม่หมดเลยนะของใหม่นะครับแล้วก็ชิ้นต่อไปจะเป็นขาจับนี่ขาจับ CNC แล้วก็น็อตเป็นของนคมนะครับขาจับ CNC น็อตเป็นของนคมซึ่งมันจะมาเกาะกับตรงนี้ใช่ไหมวะยังไงวะ
ใช่ถูกแล้ว
เกาะยังงี้
ใช่
แล้วก็จะมาเกาะไก่นี่พี่ต้องเอาโชคมาทำด้วยเพราะว่าพี่ใส่จานแบบแปลกๆนะครับอันนี้ก็คือขาจับอันนี้ราคาอยู่ประมาณ
1,100พร้อมน็อต
1,800พร้อมน็อต
1,800 พร้อมน็อต
2,000ดิ
เออ
2,000 พร้อมน็อตอันนี้นะครับเพราะมันมีน็อตนคมมันแพงน็อตนคมไงชิ้นต่อไปคือ spacer พร้อมน็อตนคม spacer ใส่กับจานเบรกตัวนี้จานเบรกตัวนี้เขาเรียกจานสเปกเตอร์มั้งใช่หรือเปล่า
แกนทอง
สเปกเตอร์มันจะไม่เหมือนชาวบ้านคือมันจะไม่ใช่ท้องตลาดถ้าท้องตลาดมันจะก้านยกอีกแบบหนึ่
แต่อันนี้แบบแล้วก็หมุดเยอะ
ง ใช่อันนี้หมุดจะเยอะแล้วก็น็อตตรงเนี้ยปกติทั่วไปจะ4ตัวแต่ว่าเนี้ยขันได้6ตัวเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยสุดแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีน็อตนคมตรงนี้
safety
เฮียละเฮียละเฮียละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน็อตนคมกูแหมนคมกูรีบไปไหนวะไอ้เฮีย
อ๋อ
นี่มันก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นี่เดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูง่ายๆเลย แป๊บหนึ่ง ขอเวลาแป๊บนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูคือแบบคลิปนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยคือภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าไฟเลี้ยวบังลมเรานี่มันต้องสุดยอดครับพี่จะต้องแดกอีบูดหรือน้องชมพูเอ้ยอะไรนะน้องฟ้าใสน้องฟ้าคึ้มอ่ะ
น้องฟ้าใส
โดนพี่แน่นี่มันจะอยู่อย่างนี้แต่ว่าพี่ต้องเอาดุมมาด้วยเพราะว่าต้องไปกึงบอกกึงแกนกลางลง
ดึงบ่าลง
กึงบ่าลง
โอเค
แล้วเนี่ยเห็นไหม มันจะจับทั้งหมดเนี่ย6อัน มาดูมันไม่ลงว่ะเพราะมันติดน็อตนี้ว่ะ
ก็ ยกออกดิ
ยก
ไม่ต้องขันจะเพิ่งขันดิ
ต้องขัน
เออ
เห็นไหม
วางแล้วก็ขันน็อตเลยทีนี้
เอ้าทำไมมันไม่ลงอ่ะมันสุดแล้วอ่ะมันลงไม่ได้อ่ะมึง
มันน็อตคนละตัว
ไม่คือมันสูงเกินหัวมันอ่ะ
นี่งั้นก็เทออกก่อน
เทลปั๊บ
อ่า
เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นี่
ฮะ
6ตัวเห็นไหม พอมันยึด6ตัวได้ปั๊บมันก็แข็งแรงก็อยู่ประมาณนี้อันนี้ก็จะมาจับอยู่ประมาณนี้ดูดิ แค่เทียบก็สวยแล้วอ่ะ โคตรสุดนั่นแหละประมาณนี้ก็พี่จัดให้ตามคำขอทุกคนแล้วนะครับนี่เรียงให้ดูแบบโกโก้น็อตนคมลืมไปหมดนะครับดูดิก็ดูเอา
อันนี้คือน็อตนักคมทั้งหมดเลยนะ
น็อตนคม เต็มไปหมดน็อตนคมหมดเลย
เออเต็มร้านเลย
ถ้าใครอยากได้อะไรอ่ะก็ลองโทรหาได้ลองทักมาหาเพจร้านเท่าแก่น้อยอะไรได้นะครับนี่ของเยอะมากก็ วันนี้พี่หมดไปทั้งหมดตีไปมันตกเศษมา 16,000 ซะ
เออ
หมดไปทั้งหมด 16,000 บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้เจ้าของเขาไม่รู้ไปไหน
เนี่ย
นี่อันนี้คือของเขาเลยพี่ถือเงินมาแล้วครับ พี่กดมาประมาณ 25,000 แต่ว่าคือมันยังอยู่ในงบที่พอประมาณไงนี่เห็นไหมอันนี้คือเงินสดๆนะครับเห็นไหมเนี่ยดูดิดูดิ ดูดิเนี่ยประมาณนี้นะครับก็แล้วคุณจะจ่ายตังค์กับใครอ่ะ
ก็ไม่ต้องจ่ายให้เขาตามไปเอาเราของกลับเลยชิวๆแล้วร้านนี้ชิวๆ
ไม่ได้คือ น้องชายกู
เดี๋ยวไปเรียกเดี๋ยวไปเรียก
เรียกเข้ามา
เดินมาเดินมาเดินมาเรียกดิ
เรียกเลย
จะเอาตังค์ไหมว่างี้เอาว่าสิ
อ้าว เอาตังค์ไหมนี่เจ้าของร้านเอาไม่เอานะ มาเอาตังค์ก่อน เร็วเร็วมา
ร้านอะไรไม่เอาตังค์
โคตรลีลาเลยนะบูไปเก็บตังค์แทนหน่อย อะไรวะแบบเจ้าของร้านแบบไม่กล้าแบบที่จะแบบบอกว่าพี่อยากทำอะไรในร้านพี่หยิบไปเลยพี่อยากขี่คันไหนขี่ไปเลยแต่ว่าผมไม่กล้าออกกล้องอ่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้สวัสดีนะบูด้วยอันนี้นะบูกองกึ่ง พี่บอกเลยว่าคนนี้คือจะเป็นคนที่ทำโปรเจกต์ใหม่พี่แต่ยังไม่บอกว่ารถอะไรครับทุกคน
อ่า
นะบูครับอันนี้ผมเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ที่นะบูเลย
รู้กัน ได้ครับ
โอเคเนาะก็เดี๋ยวทำกัน
ได้
16,000
ใช่16,000ประมาณนี้
16,000
8,900
หมื่นเอามีกินได้มีกินได้
อย่าว่าอย่าว่า
ก็เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเคลียร์บิลกับนะบูก่อนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยแล้วกดติดตาม เพิ่มกระดิ่งไปที่ทั้งหมดกดติดตาม Facebook ที่โชคบุตรจันทร์นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องอายักษ์ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะบูมากแล้วก็ที่จะเดี๋ยวนะบูจะต้องเป็นคนกึ่งพวกนี้ให้
ครับ
อ่า
แล้วก็ยิงทรายด้วยขอบคุณนะบูครับ
โอเคครับครับครับ
ไปแล้วครับทุกคนฝากร้านหน่อย
เจอกันครับเจอกันครับ
บ๊ายบาย
โอเคสำหรับใครที่อยากจะให้พี่แต่งอะไรก็สามารถเม้นไว้ที่ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีล้อหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เรายังไม่ได้ซื้อทุกคนสามารถเม้นได้เลยพี่จะเอามาพิจารณานะครับและตอนนี้เขามีกิจกรรมดีๆนะครับจาก @999str เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับทุกคนนี่ เขามีเกมหลายเกมนะครับเกมหลายอย่างนะครับพี่อยากจะฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง ช่วงนี้เขามีกิจกรรมตีตุ่นนะถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องกิจกรรมตีตุ่นให้แอดไปรอได้เลยที่ @999STAR นะครับผม